สวัสดีครับพี่น้องครับ ผู้ติดตามเพจหมอลำชินกรสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้สิเบิ่งวิวัฒนาการของเด็กๆทั้งสองคนนะครับ มื้อนี้นะครับน้องชัยกับน้องฟิวมาต่อเอาเป็นลำทางสั้น แต่ว่าเพิ่นขอมาหลายว่าอยากให้หมอชัยนี่ลำเป็นลำทางยาวให้ฟังแหน่ พุ้นล่ะช่วงท้ายๆ เดี๋ยวสิให้น้องลำให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ หมอแคนกับหมอแคนฟิวคือเก่านะครับ เอาเป่าขึ้น เอาเลย
เดี๋ยวมาผิดสิ
ไม่จะน้อย
โอละนอ
ฟ้อนไปนำเด้อลูกเด้อ
จังว่าอมเอ๋ยอม เจ้าผู้อมตาลเดียง ว่าเลี้ยงเอ๋ยเลี้ยง เจ้าผู้เลี้ยงทองเตย บักลำขอสมเสย แม่อมตาลเดียง มาเฮียงสอน โอละนอ นอ คนฟังเอ๋ย เอาละฮะนี่ มื้อนี้พวกพี่น้องนี่พ่อแม่ทั้งหลาย ทั้งผู้ใดก็ได้นี่บ้านไกลบ้านไกลได้ปะเฮือนถิ่มไว้มาจดจ่อฟังลำ ให้ตัวผมขอนำนี่คุณลุงคุณป้า ขอโทษล่วงหน้า ล่วงหน้าคุณพ่อหลายหลาย ผู้ใดกันได้มาเสิงซอหัน ทั้งนั้นแล้วผู้ยืนพุ้นนั้นได้จดจ่อรอก่อน ได้นี่สละความนอนรอฟังตั้งท่า ตัวผมนี้ละสิว่าขอโทษขออภัย ลางเทื่อผมลำไปผิดหูผู้จ้าง พ่อเอ้ยพ่ออภัยให้ผมบ้าง บางบ่อนผิดหูไปเด้อคุณครูผู้สอนเด็กเล็กอ่อน มีนั้นแล้ว ในนั้นแล้วประชุมเดินกว้างหานี้บอกว่าไผไผผู้อยู่นอกผู้กะอยู่ในทุกตาทุกนาถือว่าเป็นน้องลาที่ไกลเคียงกันบางเทื่อเสียงของฉันไม่เหมาะกับสูตรคนนี้ก็ดีหลายโพดปันว่าละกะตนนี่จังให้ความมวนละปวดปันบันบอนหานาแล้วมีพังมีพรขลูบจางบางอันมันบ่สะมือกันนี่ไปหมดทุกครั้งหาลังเทื่อผมวางผิดวางก่อนเขาให้จังว่าคนเฮาละมีผิดมีพลาดถึงนั้นแล้วว่าเป็นนักปราชญ์ก็มีบอนตอนลงเปรียบเหมือนสร้างกับโขงนี่พระองค์เพิ่นว่าควายเท่ากะมีห้าตกตึงย้ำไทยสร้างสีขาน้อยังนี่ก็ได้ลมลงดังคืนบืนเวินเวลาตีนของกองเขานี่อย่างน้อเฉพาะคนเฮาเกิดมาในชาติต้องมีผิดและก็ต้องมีพลาดคือดังเดียวกันตัวของผมขออภัยพ่อแม่พ่อแม่ทั้งเฒ่าทั้งแก่ทั้งพระทั้งสงฆ์อย่าให้เสียจำนวนศรัทธาได้เตือนเปล่า เอาอันนี้เอาละฮะนี่จังว่าเด็กแล้วเว้ยเด็กมาแล้วเว้ยเด็กแล้วเว้ยเด็กมาแล้วเว้ยดาวสร้างกะสิเงยคนชาโลกะสิอวยข้าฟังเด้อเจ้าแปคุณพอศรัทธาฟังเด้อเจ้าคุณพอศรัทธาเมื่อได้เป็นเวลาไปกองบุญนุนส่งศาสนากับวงในการเรื่องทำบุญเพื่อละเสียใดเป็นทุนไปนำไปข้างหน้าคำสั่งสอนเพื่อนว่าทำบุญได้บุญบ่มีเสื่อมมีส่วนว่าใดขึ้นคือเก่าอานิสงส์บอกเล่าสิชัดตัดตอนฮอดกลางคืนก็มีหมอลำก่อนฮอดกลางเว้นก็มีหมอลำก่อนมาแอวเล่าสาวเรื่องหมอลำนี้มันเป็นเครื่องไปงานเสพตอนสองหาแต่นักสะมองโวหานฝีปากผู้ที่หนึ่งนี่ก็หากคือหมอลำละผู้หญิงผู้ที่สองนี่ก็หากมีน้ำว่าตัวผมเลี้ยงแน่นดื้อหมอลำใหญ่ผู้เห็นว่าจะลำดีตาลอดพวกเมที่บัณฑิตนักปราชญ์ตาลอดข้าหน้าญาตินี่พระสงฆ์องค์การขอโปรดเก่าปะท่านกายถือลงโทษขอบัณฑิตอย่าโกรธให้ดาลาวีหาผมลำละบอดีนี่กะตานี่กะตึงลำบอนดีนี่กะตานี่กะตึงลำเนื้อพอลำเนื้อแม่นี่กะลำเกิงเกิงผู้ขาดขาดเขินเขินหังอยากได้แต่เงินสัตว์ท่าผู้จางวางมัดจำไปเงินแล้วคันบ่มาหายันเสียทาทั้งหายันเสียเวลาของพวกเจ้าละพี่น้องผู้ของสั่งกองบุญเดี๋ยวนี้ผมคิดวนไปยุ่งอยู่พ่อแห้งหน้าตาสินทั้งก่อนยังขาดภูมิความรู้จะว่าโอดสะสู่ผู้ลำไปจนหุงอดสร้างสู่ผู้ลำไปจนหุงพวกนี้พอลุงแม่ปายตีนหน้าดาขวัญเว้าถึงการโจดแก่ละแปรเปลี่ยนเบาบางเอาแต่ทางผู้หญิงสิพาเดินตามทางยังใดก็ตามแล้วพอยังเดียวอย่ามาทำหาสองงอแงหาแง่ทำหาสองงอแงหาแง่สิชนะลืมแผ่อภัยไว้เถื่อหลังเว้าถึงผิดพลาดฟังผู้ฟังเบิ่งอย่าหัวล้อหามันไปศพเหมาะเต้าดีก็เป็นได้ในตอนนี้สิขอยอมคุณไว้ไปหัวอาทิสาก่อนตอนต่อไปข้างหน้าคนให้สิเต้าดีคนให้สิเต้าดี
กล้องหมุนนะหมุนหมุนหมุน โอ้ยไป เอาอีก
วันนี้ว่าก่อนใดครับ
เอายาวกว่านี้เอายาวยาวกันเอายาว
เอายาวจากน้อยหมอแคนเฮาบัดเนี่ย
สวัสดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อ เอาบอกกับเพิ่นเนี่ยหลายผู้หลายคนแฟนครับ
ฝากซื้อฝากเสียงไว้น้ำเนี่ยเด้อครับเด้อใช้อันนั้นน้อย
บ่น้อยเด้สูงกว่าคู่พุ่น
เอาหัน เอาหันนี้พอละแต่เบาห่มสำนันสากอนนอตาเอาละนอสัตทละวากันฉันหันฉันหันฉันหันนี่แต่หันมาบ่ไปน้ำกันมันไม่มีอยู่คนลำไม่ผู้เปลี่ยนหบันบอนเดินโอ้ยหันนา นั่นแล้วพร้อมวันแล้วพร้อมวันแล้วสิพาน้องเดินดงแม่น้องนางลำมาอย่างเดินเสินยายมามาน้องนางงามมาเด้ออุ่นมานั่นแล้วแม่คุณมอมไม่ให้ตามคนย่างมาเดินซาซาจังว่าย่างกวยแขนเดินซาซาเดินซาซาจังว่าย่างกวยแขนที่ดีเดินหมอแขนให้ย่างนำตามคนสองคนกับไอ้ละกายบาดใหญ่ย่างออกจากหันจากหันนี้ไปชมดอกต่างอยู่ในดาวเอาดงว่าละกะโคว่าดงเน่งเลยเดินว่าละเซินเซินโยกะมองคู่ดูคอยทางซอยว้อยมาอยู่ในไผเกิดทีมีนั่นแล้วขนุนหมากมีอยู่ในนี่วางวังเลียบฟังน้ำเลียบฟังน้ำไม่ใหญ่เกิดขึ้นสถานมันงามอารามตานางนองขมองดูไม่ขันย่อยให้แขนย่อนออกจากหานสาอ่อนเดนี่ละแม่นสามก็ผู้ก่อไม่ไหลบงอยู่ตามทรงยมตามทรงผู้ดงใหญ่มันสูงขยงยังเงี้ยวละแอววอนบินวอนนี่สะอ่อนเดนอมาชมดูสัตว์ป่าออกจากหานสาลีกานี่ละแม่นนกเอียงละบินแซวแซวตอมนกแขกพร้อมเอียงคู่ขันขันนกแขกพร้อมผู้เอียงคู่ขันขันนี่คือกันกับนางผู้ห่างไก่ไล่บ้านโอ้ตาหวานจากบ้านเมืองมาโอ้ตาหวานจากบ้านเมืองมาฟังเสียงสักกุณาผู้ร้องส่งกลางไผ่เสียงเลไลกวางไผ่แก้มดงทั้งลำทั้งตัวว่าเสียงอย่างนอนนี่เสียงนั้นเด้อเสียงนั้นเด้อเสียงแม่อีดอกหนองทางอายให้ตอบคำตาหวานช่ำตาหวานช่ำมาลำเป็นครูเพราะแต่คิดหัวสู้จังยับอย่าให้อย่างเดินสะเดเดคนเขียนมวนไว้ก่อนเท่านั้น นา
ไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์กันเพิ่นว่าจังได
ขอให้เพียรพยายามนะครับ
ขอบคุณเพิ่น
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสุขสุขคนแต่ละบอกกับเพิ่นไปอันเพิ่นว่าหมอแคนฟิวเป็นจังไดพี่น้องใส่ได้บ่ ไปอ่านเบิ่งกันน่ะกดอ่านกัน
บอกว่า ว่าดีครับเสียงกะดีอยู่
โอ้ยเพิ่นย่อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเพิ่นได้นี่เอ้ยนี่โอ้
โอ้ปากจะคว่ำแหม
ปาก อันเอาสิ
ครับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากฟังลำลองว่าซั่นว่า ลำลองบ่ทันได้หลายก่อนปานใดเอาเสียนะเอาก่อนลำลาซะเนาะ
ครับเอาลองล่า
ลำลานี่ใส่คนละคีย์แม่นบ่แคน
ครับ
ไล่ใส่แคนใหญ่ ฟังลำลาเด้อพี่น้องเด้อลำลาแล้วก็เตยเด้อ
ครับ
เอาลองฟังลำลองบัดนี้จากชัยอนันต์พี่น้อง เสียงแคนพอดีบ่ถามเพิ่นเบิ่งกันนะมันดังพอดีบ่
เสียงแคนดังพอดีป่ะครับ
อย่ามาอีกลูก ยับใส่มาอีก
บัดนี้จวนแจ้งอารุณแสงแสงหุง ว่าจังใดพวกพ่อลุงแม่ป่า วันนาจวนมากุดโตขันปีกขาลายเฮียกูขันคอนดาวสางเงยงางอน งางอน อวยหันตะวันแจ้งอาทิตย์แสงแสงผลวังบนเป็นมือใหม่พวกพี่น้องสัตว์ไทยที่มาเห็นเฮหุ่มซุ้มเจ้าว่าจังใด ผมผู้มารับใส่ได้ขับกล่อมละพ่อหมอสมควรนอสัทธาน สัทธาน ฮอดอาวสานแล้วไผคนเซลหูหุ่มซุ้มกันห้องโหผมผู้มาเยือนโชนแสดงศิลป์และลองฉลองให้ขามัดจำเสร็จธุระแล้วศิลาเลิกว่าลงหนีว่าเวทีอรุณเสริงสิหุงมาตีหามองไปบูรพาพุน แสงทอง ไกล สว่าง
เพิ่นว่ายิ้มแน่ว่าซั่นว่ายิ้มแน่
เราว่าจังได้นอ คุณแม่คุณพ่อคณะกรรมการศรัทธาผู้เพิ่นจ้างสิพ่อคุ้มค่ากันอยู่ตีนอเอาละโอกาสหอดวังนี้น้องพี่ผู้มาเห็น พวกหมอลำหมอแคน หมอแคน สิตาวลาว่าลงหานลาเด้ออาจารย์เจ้ามีที่นักปราชญ์ล้านขออภิวาทน้อมปนมเก่าใส่เสียนลาเด้อหมู่พวกเพื่อนน้องพี่ไผกะดีอันพระสงฆ์องค์ชี้คู่สู่องค์พระคุณทานขอนมัสการ ไปด้วยเสียงของข้า ขอลาเด้อเจ้า หัวปูม ให้บุญอยู่บุญสูมผมผู้กลับเด้อเต่าบ้าน พระคุณ ทาน จงเจริญบัดนี้ตัวกับผมสิได้เอื้นสิได้สั่งว่าลากัน ลาแล้วเดินผู้มายืนเป็นหันนางยายอยู่ริมหานขอบคุณเด้อพ่อเด้อขอบคุณเด้อแม่เด้อที่มาหัวมาหาวฟังกันนอนั้น นวล ตั้งตะเวนละบ่เป็นส่วนส่วนทั้งหัวผู้ฟอนขึ้นท่อนสว่างตาอาทิตย์พ้นขอบฟ้าความมืดสีจางหายปลุกเอาหลานเจ้าเด้อยาย เด้อยาย ตื่นมาตาแจ้งพวกพ่อครัวแม่ครัวเอ๋ยลุกทั้งแกงหุงต้มละงมกันตามหน้าที่ เตรียมสะเดอ ขวามีทั้งหุงหัวหัวพร้อมอาหารเสาทานพระสงฆ์พวกหมอลำกะสิโค้งได้หันเตาว่าขึ้นกลับถูกคนเด้อถ้ารอรับนี่ส่งพรว่าแถมไทยผู้ท่านหลายผู้ท่านหน่อยตามศรัทธา นอกา แก้ม คุณแม่เอ๋ยอันหมูนี่แล้วแต่ใจของเฮาแน่แล้วแนวนั้นให้ว่าบุญเจ้าท่านแล้วอย่าได้บุญเขียวคุณอยู่ในใจเด้อพ่อเด้อบุญสิห้อง ห้องใสอุ่นผ้าไทยอยู่ในเนื้อเฮาท่านแพ้ท่านเสือเงินตาผ้าบอนนอท่านฝูบท่านมอนบุญกุศลสิตกสินสินหาให้รับเอาบุญสิพาให้เจ้าถึงบอนกเกษมสีเพิ่นยถาสัพพี่ให้รับพรเอาตอนนั้นเมืองสวรรค์อยู่ทางหน้าเจตนา คันตัง ตอม จาตุโลกเพิ่นสีย่อเทวดา เพิ่นสีย่อง ขันของทาน อยู่ สวรรค์ขันหันแล้วแม่นบ่ มา โอม โอ้ย นานอ ม โอ้ย ละนาม
ใส่แค้นอันใดเตยใส่เนี่ย
อันนี้ก็ได้ครับ
ตำบ่
ครับ ว่าถือว่าต่ำครับ
พี่น้องฝากเป็นกำลังใจต่อไปได้อพี่น้องเด้อคอยเป็นคอยไปเอาเนาะไม่อ่อนทอนไปกำลังหัดใหม่นะครับพี่น้อง ลำวาดลำหมอลำชินกร ก็สิไปยากจักหน่อยคันแม่นคนรุ่นใหม่คันลำได้จังซี่ก็ใช้เวลาโดนเติบได้พี่น้องบ่แม่นมื้อหนึ่งสองมื้อ2 เดือน3 เดือนบางคนใส่เป็น4 ปี5 ปีสิออกลำได้นะครับพี่น้อง เอามานี่เต้ยมานี่ ม่วนๆนะเฒ่าเด้อ ฟ้อนเด้อ
โอ้ยโอ้ยท่านผู้ฟัง คันเดึกเดึกมาแล้วมาเต้ยแบบไม่คนไทยสากลมาลำดนดนนี่เฮาจังมาสาบเฮ็ดให้คนละบ่หิวง่วงก่อนขวางนี่มาลำก่อนขันก่อนขวางมาลำก่อนขันนี่มาหันทั้งยาวผู้เลียบทั้งลองล้อตามของนี่สนอแม่นาหำลำใดคู่สุอัน ขันนอกจากหัน ขันนอกนี่ขันนอกจากหันมาเต้ยแบบไม่คนไทยนิยมฟังเสียงลมเสียงลมเชยพาดป้าตาลจะเทียมบ้านหานี่หนอไม่นานจากกบาลผู้ลาก่อนแสงพโยตะลอนลอนจวนแจงเดอว่าสุริยัน
อย่าฟ้อนมือเดียวลูก
ไก่ขันมันต้นลงนกกะเว้ามาเล่าลองแสงทองนี่มันความสว่างอายจากนวลนางพี่สิเอิ้นสารนอสั่งน้องคือเหือสิลมเจ้าแม่นวึงวังไปก่อนเด้อก่อนเด้อวังวังก่อนเด้อก่อนเด้อวังวังบ่หันหลังเอิ้นคืนมาสั่ง หันหลังนี่สนอสั่งสู้หันหน้าสั่งผู้ฟังเอาฟังฟังฟังลามเอาลาลานลาทีขอให้โชคดีกันเถิดนายกแขนดูนาฬิกายกแขนดูนาฬิกามันบอกเวลานี้ว่าให้หยุดก่อนจะขอลาจรจากไป ท้องฟ้ามาใสแจ่มเสื่องสางท้องฟ้าใสแจ่มเสื่องสางจะจากน้องนางจงโอ้ร้องฝากเป็นเสียงทำนองแววร้องกับดนตรีฝากให้เป็นสักขีจะขอทำดีไปตามเดิมจะขอเพิ่มเติมคืนเคงเป็นเพลงลำไทยคืนเคงนี่เป็นเพลงลำไทยเอาก่อนจากไกล
ยิ้มยิ้ม
ก่อนจะจากไกลไม่มีอะไรเป็นห่วงเห็นเสียงลำพร้อมเสียงแคนเสียงลำพร้อมกับเสียงแคนเสียงดนตรีนี่มาดังเผิดแผ่วจากกันไปแล้วนี่ไม่มีจืดจางขอลามคุณป่า คุณตาเนาะเจ้าคุณปู่นกกดปูดสาระเนาะเหียกห้องสองขาห่างแม่นสังคอนโอ้ยจังว่าสามผู้ถอนผู้ทำทอดกองบุญสาลทุนเป็นงานจังแต่งท่านเนาะวันนี้บุญเขาดีเหลือลำคนฟังเนาะเจ้าแน่นอังปันสวรรค์เด้อละแม่นชั้นฟ้าชั้นฟ้าผู้ชั้นฟ้าชั้นฟ้าคนยองแม่นซื่นส้มซ้อนนำนำพี่คนฟังนี่นา นำนำคนฟังนี่นาหอมดอกมาลาจะบานเอ่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับหมอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้มาบอกน้ำในหมอแค้นมาให้บอกอยู่ <laughs> สวัสดีพี่น้องทั้ง ไทยบ้านอยู่ไสก่อนกุมภาวะ
บ้านอยู่กุมภาวะครับ
สวัสดีพี่น้องทั้งกูลิงเนี่ยนะ <laughs> บัดยามคือเว้าเก่งแท้ บัดยามนั้นมึงเว้าเก่งแท้วะครับพี่น้องครับจังไดก็ฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อกำลังหัดใหม่ๆก็บ่ใหม่ดอกว่าตั้งแต่ปีกายแล้ว นะครับ คอยเป็นคอยไปคอยเบิ่งคอยแย่งซอยกันเนาะนะครับ อันทั้งหมอลำทั้งหมอแคนนั่นล่ะเพราะว่า หมอลำซุมื้อนี้ก็คันสิลำแบบ พอดีพองามมันก็ไคอยู่แต่ว่าคันสิลำไปแบบ ซุมื้อนี้มันมีหลายอย่างหลายแนวเพราะว่าคนมันมักบ่คือกันเนาะคันหมอลำแบบต้นแบบต้นแบบหมอลำอีหลีเราก็ต้องลำเป็นนะครับบ่แม่นสิไปแค่ สุกเอาพอกินลำไปร้องเพลงหมอลำมาลอยไปจั่งซี้นะเราก็ต้อง มีพื้นฐานเวลารับงานเจ้าภาพจั่งซี้เพิ่นก็สิได้สมเงินสมทองสมคำเพิ่นเพิ่นมาหาว่าจ้างเราบ่แม่นว่าไปฮอดแล้ว ลำบ่ได้ มีแต่ร้องเพลง <laughs> หมดมื้อหมดคืนจั่งซี้ก็มันก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ของเจ้าภาพดอกว่าเพราะฉะนั้นแล้วผู้ที่มาเรียนลำแล้วก็ต้องมอบ ให้เขาเป็นผู้ได้ มีกลอนลำมีพื้นฐาน ให้ลำเป็นล่ะพี่น้องจั่งสิสามารถออกงานได้แต่ว่าปีนี้ครูก็สิเอา น้องๆนี่ออกงานนำอยู่ไปอยู่ไสก็ให้พี่น้องติดตามรับชมพี่น้อง ให้เบิ่งให้กำลังแรงใจเด้อนะครับเห็นลำอยู่ไสก็ได้เข้ามาหาได้นะครับเอ้า บ่มีหยังหลายบัดนี้อ้ายได้สิเว้า ขอบคุณพี่น้องเอาอันนี้เอา ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจ
นี่บ่ครับ
นั่นล่ะเว้ากับเพิ่น สวัสดีแม่ๆทุกคนเด้อ
สวัสดีครับ
เว้าได้แม่แม่ใดนี่โอ้ยเหลียวบ่เห็นดอก
แม่สร้อยบ่ครับ
เออเพิ่นว่าจั่งใดเพิ่นว่าสวัสดีค่ะเป็นคอยเป็นคอยไป
ครับ
เออ เอา ใส่ล่ะ ไอ้นั่นน่ะ หมอแคนน่ะ ไปไสบัดนี้ แต่ว่าหมอนี่ก็เป่าแคนได้เด้ มาเป่าแคนลาเพิ่น สุดสะแนนลาเพิ่นตั๊ว เออ เอาเป่าขึ้น เอาฟ้อน เอาเข้ามาอีกล่ะ บ่ได้ยินเลย
ให้ถือไมค์ให้บ่ครู
ฟ้อน ฟ้อน โอ้ ปานผู้ใหญ่เป่าเอาโลดเว้ย เอาฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้คือเก่านั่นละ สองสิงห์นี่ครับ มาจากอำเภอกุมภวาปีนำกันครับ มาอยู่นำครู จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจต่อคือเก่า แล้วก็ฝากติดตามคือเก่าในเพจหมอลำชินกรนะครับ มื้อนี้ขอได้รับความขอบคุณจากพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเด้อนะครับ อันใดบ่ดีบ่ได้งามก็บอกลูกบอกเต้าเด้อ ดีก็ค่อยอ่านคอมเมนต์เอา เพราะว่าเว้าบ่ทันได้เก่งปานใดสองเฒ่านี่ บ่ทันได้ค่อยออกจอปานใด เอามื้อหน้ายังพ้อกันใหม่ครับ ว่างๆ สิพามาไลฟ์สดต่ออีกนะครับ สวัสดีครับ